โยวัสซ่ามาดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม One Piece Fighting Path กันอีกแล้วนะครับคนดูหวานจ้อยเลยนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะครับวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างครับอย่าจะคลิปนะเกมนี้มีเล่นในส่วนของแนวเนื้อเรื่องอยู่มุมบนซ้ายมือไม่ต้องใช้ วี พี เอ็น นะด้านล่างนี่เป็นขวามือแบบอ่าต้องใช้ วี พี เอ็น เป็นแบบ พี วี พี นะท่านผู้ชมนะวันนี้เราจะมาเล่นแบบ พี วี พี กันนะครับอ่าไปลุยเราจะมาเล่นหนวดดำกันนะวิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างนะเป็นเกมมือถือนะมีเล่นทั้ง iOS Android คอมพิวเตอร์ พี ซี นะจ้านะเจ๊หวานจ้อย โยฮู บายกายารูบูกายาราบันกายาเร่เย้ เอาว่าลุยฮะ ลุยฮะละหุย ลาตาดรีย่า ไปลุยครับ เฮ้ยนี่ สวยอือ สวย นี่แน่โกมูโกมูนีคนดู นี่แน่ เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยนี่ สวย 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 นี่เอาดิเอาดิ อุ้ย โป๊ะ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  อุ้ยโอ้โห skill ดีจัดเออ โดนบาเรียมแล้วนะครับคนดูตอนนี้ นี่ สวย นี่สวยเฮ้ยดูดชึบป้ามป้าม ป้ามสวยนี่ โดน ulti นี่โอ้โห เจอครับหมัดแห่งความมืดหนวดดำหมัดกาแล็กซี่ ผลสั่นไหวอือหือ แรงจัด เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย อือ สวยเรียบร้อยฮะ
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เอาเรื่องเอาเรื่อง ไปเว้ย นี่นี่นี่สวย นี่สวยดูดครับเอื้อเอื้อ อืม ไม่ได้ตอบโต้ครับบอกเลย โอ้ปะโอ้ปะปะสวย โอ้โห โอ้ยเลยโจกู เฮ้ยกระตุกอะไรวะสวยนี่โดนผลความมืดไปซะ ดูดครับปูปังปัง ปังสวย เออ เฮ้ยอือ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 โอ้โห skill เรื่อยๆรัวๆเวลาแบบมันสลับมาคนดูสลับจากผลความมืดมาผลแบบอ่าผลสั่นไหวนี่ skill ดีมากนะคนดูนะ สวย สวยปึ๊บ อือ ดูดปังปัง ปัง อืม นี่แน่เอาหน่อยเอาหน่อย อือ อือ สวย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  อือ นี่เฮ้อโหดจัดโหดจัด นี่แน่หมัดโกมูโกมูนี้เลย อือ นี่ skill สักหน่อย อือเหยียบระเบิดครับ ปึ๊บแบมโดนครับ ulti ช็อตนี้เรียบร้อย เออ ผลสั่นไหว แรง เอาเว้ยเอาเว้ย ไปลุยต่อครับ ไปฮะ Let's go อุ๊ย เจอของจริงของคนดูโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะ สวย นี่เรียบร้อย โอ้ยโห แบมเอาหน่อยเอาหน่อย ลันหน่อยสวย อืมอืออือ อืออย่าโอ้โห กด skill ไม่ทันคนดูมันกดไวกว่า อ่า อันนี้รอบนี้เราเจอคนนะ นี่ นี่อืออือเฮ้ย เออ นี่สวยครับโดนแบมเอาหน่อย <laughs> เข้า cutscene ครับโอ้โหจอดำมาเลยกู จอดำมาละกุม yeah หวานจอยหวานจอย สวยโอ้เฮ้ยโอ้โหพดเบิ้ม อะไรวะน่ะเมื่อกี้นี้ เออ โดนเลยพลังสุด
今度こそ終わりよ。
อือหือ เจ็บเจ็บ โอ้โหแตกเลยเหรอ What the heck bro เวอร์จัดเวอร์จัดฮึบ สวยนี่นี่อ่ะ สวย นี่เอาดิ กระโดดเลย เออ เอาหน่อยเอาหน่อย จะดบจะหลบไปไหนล่ะจ๊ะหนูโอ้โห เล่นแต่เล่นแต่นามิเลยนี่ว่า นี่โดนโดนสวย อืม อือ สวย อืออือ เอ้ยนี่ อือโดนครับ ฉีกกระชาก สวยโอ้โหกำลังจะลง อืมอืม เออ อือ สวย เออ แบมเรียบร้อยครับเอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> เอาเว้ยเอาเว้ยโหดจัดโหดจัด เซิร์ฟแม่ง ping จังวะ โอ้ผมแตกแล้วคนดูอื้อ ในเวลาเล่นกับคนนะเซิร์ฟมัน ping ping ว่ะ เอาเว้ย สวย นี่ อืม เอาหน่อยมาหน่อย ตัวมันตัวผมมัน skill ช้าๆจังวะ เออ สวย อือ เฮ้ย อือหือ โอ้โห ปาดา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 สวย ปาดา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 สวย โอ้ย เรียบร้อยคนดูแตก
権力を引き裂くための爪。俺の指は竜の爪。
อะไรวะ เวลาเจอคนที่ไหนผมมันหน่วงๆไงไม่รู้ อ่า บ้ากันอย่าดู ไปฮะ กดต่อกดต่อ กดต่อไม่รอแล้วนะ ไปเลยจ้าบ skill ไปก่อนสวยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
よく見ておけ。
นี่นี่อุ๊ย เอาเด้เอาเด้
胡蝶蘭。
นี่เอาดิ เอ้ยอือนี่ นี่ เออดูดปังปัง หนวดดำโชว์พาวสวยโดนครับ skill ติ๊ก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  ติ๊ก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  บู เอาเว้ยเอาเว้ยเฮ้ยอือ โอ้โอ้โอ้ นี่เอาสิได้แรกได้แรก แบม แบม สวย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  เอาเว้ย อุ้ย ไม่รู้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  อืม อืม มาสิคนดู สวยวาราชิใช่ไหมล่ะ โดนครับหมัดนี้อือ นี่ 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 ดูดก่อนครับ ปั๊บแป้งแป้ง แบง อือ โช เฮ้ยเฮ้ยมันหิวมันหิว มันหิวหิวเหรอ หิวเหรอเรียบร้อย ฮ่าฮ่า nice take it easy skill ไปก่อนเลยครับบูงบูงสวยบูงสวยบูงสวยดูดปังปัง ปังสวย ดูด อือ สวย แต่ อืออืออือ อือ โอ้ skill โคตรโหด โอ้โหวืดเลยคนดู นี่ โดนโอ้โห combo จัด หนูจะไปไหนล่ะจ๊ะ นี่แน่ <laughs> หวานจ้อยหวานจ้อยคนดู โอ้โหดนะเนี่ย เอาเว้ยเอาเว้ยคนดูเดี๋ยวมารับของก่อน ก่อนผมจะหมดเวลา หมดแบบภารกิจรายวันนะฮะ จึ๊บ จึ๊บ เมโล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  โอเค นี่แหละ สวยฮะหวานจ้อย อันนี้เป็นแบบเก็บภารกิจเฉยๆนะคนดูนะ เย้ ออกมาสุ่มตัวสักหน่อยหล่ะกัน สักใบนะคนดูวันนี้ จึ๊บ วู้ฮู้ สี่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 สิบสามแล้วเหลือแค่เจ็ดใบนะคนดูผมก็จะได้ละตัวนี้ ไหนดูมีภารกิจอะไรทำไหมเหลือกุญแจหนึ่งดอกอะ ตัวนี้ผมเล่นไปหมดแล้วนี่ว่าแถวนี้ โอเค nice หวานจ้อย ฮ่าฮ่าเดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ลูฟี่สเน็กแมนบ้างดีกว่านะคนดูนะ ตัวไหนที่มัน แจ๋วแจ๋ว จริงๆมันมีตัวเยอะอยู่นะคนดูนี่ไคโดก็โหดนะครับไคโดก็โหด ไหนลูฟี่ผมลูฟี่สเต็กแมนบาวแมนก็โหด เนี่ยบาวแมนก็โหด นี่ลูฟี่สเต็กแมนโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม One Piece Fighting Path นะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานจ้อยเลยไหมนะจ๊ะ